สวัสดีจ้าพี่น้อง
มาเฮ็ดหยังอีกครับ
มาฮดผักแล้วเนาะ
เอาเฮียนเจ้าความคืบหน้าไปฮอดไสเพิ่นจังไดบัดนี้
ตามที่เห็นค่ะ
เบอร์ เอาว่าเป็นทางการมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดอิหยังล่ะมื้อนี้
โอ้ยจักเฮ็ดขอบมันมั้ง
มื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดอิหยังล่ะพี่น้องว่าเฮ็ดกระโบจักเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม วันนี้เพิ่นมาเฮ็ดขอบหนักขอบ เขาเอิ้นขอบ <laughs> ว่าเฮ็ดกับ ข
ขอบหลังคาเฮือน
อบหลังคาเฮือนแม่พี่น้อง
บ้านเขาเอิ้นขอบ
มันก็สิแม่นเนาะแต่เพิ่นอันบ่ให้มันสีกระโดเกเรเพิ่นอัดขอบไว้อย่างดีเลยเพราะเราจะเตรียมใส่กระเบื้องพรุ่งนี้แม่นบ่แม่
พรุ่งนี้กับมื้อฮื้อ
โอ้อีกวันสองวันพี่น้อง เพราะว่า ก่อนที่ใส่กระเบื้องเพิ่นก็สิมาเฮ็ดอันนี้แม่
เบิ่งลูกแน่เด้อ
ครับ นี่พี่น้องเบิ่งเลยนี่ นี่ เพิ่นนี่มาอัดขอบอันนี้นี่ให้มันงาม เพิ่นมันก็สิใส่กระเบื้องแล้วพี่น้อง คนนะ เพราะว่าอันซุ่มนี้แล้วเพิ่นเอาเหล็กเอาไปเพิ่นทางนอกเห็นบ่เพื่อเพิ่นเอาเหล็กไป ยืนเฮ็ดอันนั้นเด้ ยืนเฮ็ดขอบมันที่บ่าวเพชรวานนะ ลูกมาพี่มาลูกมา เตะเหล็กอันนี้ไปก่อน
ผักมันแก่บ่ได้พ่อ
ตัดไปลวกกินนั่นแหละ มาหน้ามาพี่เด้อ นี่พี่น้อง ขอบเพิ่นได้ทางละได้ หนึ่งสอง สามทาง เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดซ้ำนี่บ่ อันน่ะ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  ยังอันน่ะ ให้สิขึ้นได้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งความคือคนพี่น้อง สิขึ้นเองวะนี่พ่อเอาขึ้นแล้วนะ อาซอ เอออาซอไงอันนี้คือเสียนั่นคืออาซอ
ซออะไรอ่ะ ซอเขียนคิ้วสิ
เอามาบัดนี้ ไฟฟ้าก็มีดอกพอลงแล้วเพิ่นเอาลงให้แล้ว แต่บางแต่เพิ่นสิล่มกุบ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอ้ย
อย่าแล่นตัว
คลิปนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตก่อนที่จะใส่กระเบื้อง
โอ้ยไปเบิ่งข้างหน้า
ไปไปอย่าไปถ่ายพี่น้องเบิ่งเจ้าเบิ่งลูกเจ้า นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ ขอบนี่เลยนี่
ต้องไปยืนอยู่กองพ่น
ครับผม
พ่น
นี่ใส่ขอบอันนี้มา พ่นนะ อ้อมเลยป๊าดหมดมือเพิ่นใส่ขอบนี่ติแม่มื้อนี้หมดมือ
แม่นมันบ่แม่นของง่าย
มือของง่ายนะพี่น้อง ไปพี่น้อง ลูกกับแม่มือไปขึ้นไปเบิ่ง พาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งมุมสูง อึ๊บนี่ไง
งามอยู่บ่
งามอยู่เลยครับ
มันเป็นไม้
มันก็เป็นแนวเพิ่นสิ ต้องมีเหตุผลของเพิ่นนั่นละ
เอามันก็เป็นขอบอัน บ้าน
ให้กระเบื้องใส่ไว้เนาะ
ไฟมันก็สิงามสิบอก
เนาะ
กระเบื้องก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ละมั้ง
วันสองวัน
นี่วางสั่ง
เพิ่นว่าจั่งใดสันสร้าง
สั่งบอสไปแล้วพรุ่งนี้น่าจะเข้ามา
อ๋อ
แต่มุงก็น่าจะมุงได้นิดหน่อย เพราะว่าอันนี้งานนี้มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์
มุงไปน้ำเฮ็ดไปน้ำ
มุงก็น่าจะ3 วันเสร็จ
โอ้มุง3 วันพี่น้องแต่สิมามุงนี่วันสองวันตีไปเลย โอเคความคืบหน้ามื้อนี้เพิ่นก็มาใส่อันนี้แหละ ใส่กรอบโครงสร้างหลังคา <laughs> บ่เป็นบ่จักบ่เป็นกะจิเอิ้น ใส่ขอบโครงสร้างหลังคา เตรียมที่จะ ใส่กระเบื้องวันสองวันข้างหน้า เนาะ อย่างได้ก็ขอบอกขอบใจพี่น้องเว้าคำเดิมคำเก่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย บอกว่าขอบคุณที่เก่านี่แหละทายแต่เงี้ยเนี่ยพี่น้องเมืองพี่น้องมันกับบ่เบื่อมันกับเบิ่งเป็นกำลังใจไง ไปใส่กับว่าได้โควิด ไอ้พาพี่พาน้องไทยแต่เงี้ยตาซ่านตาสวนนี่แหละ ขึ้นไปเด้อ นักเลงมานา นะ วัน เอา เฮ้ย
เดี๋ยวเป็นสร้างนะลูกเอ้ย
<laughs> ตั้ง นี่พี่น้อง โอ้เหลี่ยมตาทางนี้พี่น้องพอเห็นมืดตึ๊บ ทางนี้มืดเลย ทางนี้มืดแม่เอ้ย ย้อนแสง
ไปแล้ว
ไปเบื้องอัน พักเจ้าวันนี้แม่ไป
เบิ่งไปเบิ่งรถมันบ่มีน้ำสิหดพักนั่น
อ๋อ
เปิดน้ำ
เปิดเป็นเอาไปถ้าเอาไปกินถ้าแล้วมันสีนั่นน้ำมันสีแก่เหรอที่จะว่า
มันแก่หั่นแหละ
เอ้ย
บ่ได้เอามีดมาตัดเนาะ
ปลอดสารพิษ
แก่ไปลวก
นะ ปลอดสารพิษ สวย
น้ำก็โอ้ย
เลดิส เปิดไว้มันบ่ค่อยแห้ง เอามาพี่น้อง โอ้ขนาดงาม
มันน่า มันน่ามาแม่
ต้นหอม ขั้นในโฮสได้ไหนพี่น้อง ว่าเป็นมารีวิวเฮียนพี่น้องเบิ่งก็เลยมาให้เบิ่งผักคนนำ มาเด้อลูกมาเด้อป้าดหอมป้อมจะคืองามแต่ผักซี่พี่น้องมึงดู มึงดูแม่
ไอ้เพชร
หอมป้อมเจ้าไหม ครับผม นี่เพิ่นมาเปิดน้ำใส่กะละมังไว้ เดี๋ยวเพิ่นก็หด วันนี้อินเทอร์เน็ตว่าสิมาติด ก็โทรมาบอกว่าเป็นพรุ่งนี้นะพี่นะ ว่าซั่นว่า อินเทอร์เน็ตเป็นพรุ่งนี้นะแม่นะ ทีแรกว่าจะมาวันนี้ เขาบอกว่ามีธุระเป็นพรุ่งนี้นะพี่เพชร ว่าซั่นว่า ครับผม นั่นดอก
วันไหนก็แล้วแต่
โอ้ ผักบุ้งอันนี้นะงามไม่ดีนะพี่น้อง เอาถ่ายใต้พี่น้องเบิ่งทีละ โอ้ย บ่าวเพชรก็ได้ พี่น้องเบิ่งให้มันโชคดีเลย ดีใจแฮงเลย ที่พี่น้อง <laughs> ถ่ายหยังลงไปพี่น้องก็เบิ่งให้ เป็นกำลังใจให้ จักแม่น จักสิเว้าแนวใด ขอบอกขอบใจพี่น้องนี่ล่ะ มีพี่มีน้องก็พอได้คุยได้เว้ากับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ค่ะ พาพี่พาน้องมาอัปเดตเฮือน เพิ่นก็เฮ็ดขอบโครงสร้างหลังคาบ้าน เตรียมใส่กระเบื้องมื้อสองมื้อนี่นะครับผม แม่เฮ็ดหยังบัดนี้ ท่านดีท่านไหนยังได้ไปโดดลงหันแล้ว
มื้อนี้สิพาไปฉีดยานะ
แหม มื้อนี้ครบฉีดยาเพิ่นอีก
ครบหลายมื้อแล้วค่ะ บ่ได้ไปค่ะ
เฮ้ย ของกัน ครบกำหนด ครบกำหนดวันว่าแม่นดิ
ก็ตอนที่ 21
เออ มื้อนี้ไป ซั่นมื้อนี้ไป วันนี้ไปฉีดยา วันนี้ไปฉีดวัคซีนนี่พี่น้องมื้อนี้
มื้ออื่นนี่สิมาขยายค่ะ
เขาเจ้าเปิดแต่จักโมงคลินิก
5 โมงเขาเปิดแล้ว
เออ ไปเลย ถ้าฮอดพักนี่ก็ไปเลย
มันแก่ไปแล้วเนาะ มันคือแก่ไวใช่ปะ มื้ออื่นจังสิตัด ตัดไปเลย ตัดแล้วสิขยายแต่นะ
เดี๋ยวบ่ยาก อ้ายสิเลี้ยงไก่ไว้ให้ เลี้ยงไก่ไว้ อันผักอันใดที่เจ้าตัดถิ่ม เจ้าบ่กินบ่ทัน มันอันนั้นหลาย ข้อยก็ให้ถิ่มให้ไก่ ให้เป็ด เลี้ยงเป็ดก็ได้นะแม่เอ้ย เจ้าบ่อยากกินเลือดแปลงเป็ดบ่
บ่ได้ ข้อยบ่ได้กินดิบกินแดงนะผู้ใด
เอ้า โอ้ มันพอมาแซ่บ เอ้ย บาดนี้เอาให้เพิ่นอาบแล้วพี่น้อง เพราะว่าสิได้พาไปฉีดยา สิเก็บ ให้เพิ่นเล่นก่อนเก็บ เก็บเพื่อสุขภาพ พี่น้อง อันนี้มุมนี้นะงาม เดี๋ยวไปที่น้องพี่น้องเนาะ วิว ภูเขา สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปนี้ก็ที่ พาน้องมานาไปฉีด วัคซีนพร้อมเลยพี่น้อง ทางพุ่นหดยามมื้อเช้าทางพี่หดยามมื้อแลง เจ้าอยากได้ว่าท่านพอได้ติดอันนั้นให้
บ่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 
เวลา เฮาไปธุระเฮามาเฮาก็จังบ่ได้หดแบบนี้เฮาจังเปิดน้ำมันหมุนติ้ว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 ให้เลย
บ่ จังได้ออกกำลังกายนะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องซะ
ลาไปก่อนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับที่ตามสำหรับใครไลค์แชร์ก็เราพี่น้อง
อื่นตอนเช้าจะเอามีดมาตัดไปเลย
อ๋อตัดแล้วซุ่มมันเป็นนันดอกนะวะ
ตัดไปเลย บงใหม่
ครับผม
ผักสลัดบัด
ครับผม
มันแก่แล้ว
เอาเฮ็ดกินบัดนี้ปลูกแล้วก็กินนะแม่เนาะพาพี่พาน้องออกกำลังกาย พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้องเอ้ย บ่าวเพชรบ่าวอ้วน